มารู้จักคอนเซปต์ แอมเวย์ ง่ายๆ ภายใน หนึ่ง นาทีปะ
มีคนมาบอกว่าเขาจะเปิดร้านค้าแบบนี้ให้เราฟรีๆ และถ้าคุณแนะนำลูกค้าเข้ามาซื้อของในร้าน เขาจะแบ่งส่วนแบ่งให้คุณถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆว่าน่าสนใจไหมคะ และนี่แหละค่ะ คือคอนเซปต์ของ แอมเวย์ ในยุคนี้ แอมเวย์ จะเปิดร้านให้เราทั่วประเทศ แปดสิบสอง สาขา โดยที่เราไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเฝ้าร้าน มีสินค้ามาวางให้เราโดยที่เราไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องทำโฆษณา ทำเว็บไซต์และมีแอปพลิเคชันให้เรา แถมยังส่งสินค้าให้เราด้วย ซึ่งมันทำให้เราสามารถทำ แอมเวย์ ควบคู่ไปกับงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวที่เรามีอยู่แล้วได้ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาธุรกิจแต่ยังไม่พร้อมที่จะเสี่ยง และที่สำคัญไม่ต้องลองผิดลองถูก เพราะ แอมเวย์ มีระบบ training ที่จะสอนทุกคนเหมือนจับมือทำเลยค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยหรืออยากให้เฟิร์สอธิบายอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ